ท่านที่กำลังมองหา Reamer ที่มีขนาดเฉพาะกับการผลิต และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เราขอแนะนำ EIKO ผู้ผลิตเครื่องมือตัดเฉือน Reamer และคัตเตอร์ที่มีความละเอียดสูงจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ EIKO CSR-MC หรือ Solid Carbide Micron Reamer เป็น Reamer ที่มีค่า Tolerance หนึ่ง micron มีขนาดให้เลือกในระดับ micron หรือทศนิยม สาม ตำแหน่ง เหมาะสำหรับงานที่มีความละเอียดสูง ซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นงานสั่งทำพิเศษหรือ Special แต่สำหรับ EIKO CSR-MC เป็นสินค้ามาตรฐาน โดยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร และมีขนาดให้เลือกใช้งานมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขนาดค่ะ นอกจากนี้หากท่านต้องการ Reamer ที่มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และใช้งานได้กับวัสดุที่หลากหลาย แบรนด์ EIKO มีการพัฒนา Reamer รุ่น CSR-C ซึ่งเป็น Reamer ฟันตรงที่มีการชุบผิวไทเทเนียมคาร์โบไนไตรด์มีความแข็งมากกว่า Reamer ทั่วไป ทนต่อการสึกหรอได้เป็นอย่างดี หากท่านต้องการเลือกใช้งาน Reamer กับวัสดุหรือชิ้นงานที่มีความหลากหลาย และต้องการความแม่นยำสูง แบรนด์ EIKO มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากกว่า สองร้อยสามสิบห้า รายการ และมีขนาดให้เลือกใช้งานถึง สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ขนาด ติดต่อเราได้ที่ Factory Max ค่ะ